สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
นักชีววิทยางง หนุ่มจับปลาประหลาดได้มีเนื้อสีฟ้า ก่อนลองทำเมนูเด็ดที่ชวนอึ้งกว่าเดิม เรื่องราวสุดประหลาดนี้มีที่มาจากสื่อต่างประเทศ ได้มีการรายงานว่าเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคม นายโจชเมเล็กเจ้าของบ้านพัก The Lodge Otter Cover ในรัฐ阿ลาสกาสหรัฐอเมริกา สามารถจับปลาประหลาดได้ตัวหนึ่ง มีลักษณะสีสันสะดุดตาเป็นอย่างมาก ลำตัวมีสีน้ำตาลแดงสด แซมด้วยจุดสีส้มเหงือกมีสีฟ้า นอกจากนี้เมื่อชำแหละตัวปลา พบว่าเนื้อด้านในมีสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นเจ้าตัวก็โพสต์ภาพของปลาตัวดังกล่าวลงบน Facebook ทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก ถามกันว่ามันคือปลาอะไรกัน สามารถกินได้หรือเปล่ามีพิษหรือไม่ นั่นจึงทำให้ชมเล็กได้จัดการลงมือปรุงเมนูจากปลาประหลาดตัวนี้ โดยได้นำไปทอดบนกระทะ ซึ่งเนื้อของปลาตัวนี้ค่อยๆเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีขาว ด้านนายโดนัลด์อาร์เธอร์ นักชีววิทยาจากกรมประมงของ阿ลาสกา อธิบายเรื่องสีของปลาว่า การที่เนื้อปลาเป็นสีฟ้ามาจากเม็ดสีจากถุงน้ำดี ที่มีชื่อว่าบิลิเวอร์ดิน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาเหตุผลได้ ว่าทำไมปลาเหล่านี้จึงผลิตเม็ดสีชนิดนี้ออกมา ซึ่งเป็นไปได้ทั้งผลลัพธ์การได้รับรังสี UV จากอาหารที่พวกมันกินเข้าไป หรือมาจากพันธุกรรม ทั้งนี้ปลาดังกล่าวเป็นปลาทะเลน้ำลึกที่พบได้ยาก
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews
ขอบคุณครับ